สวัสดีครับเพื่อนๆ หลังจากที่ได้ไปสอนมาแล้วนะครับ ก็ยังมีงงๆอยู่นะครับ เดี๋ยวผมก็จะแนะนำนะครับ วิธีสร้าง Subdomain นะครับ สมมุติว่าผมจะสร้าง Subdomain นะครับ เดี๋ยวผมไปตั้งแต่แรกเลยด้วยกันนะครับ จะได้ทำไปด้วยกัน สำหรับ host ที่ผมใช้นะครับ ก็คือจะเป็น HostGator นะครับ ของที่อื่นเนี่ยก็ อาจจะมีความแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าถ้าใครทำเป็น HostGator เหมือนกันนะครับ ก็จะมีหน้าตาที่เหมือนกันแบบนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อย่างแรกให้เราไปที่ Subdomain ก่อนนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้ผมสมมุติว่าผมจะสร้าง ตัวนี้นะครับ base iframe นะครับ จะสร้าง Subdomain ที่ base iframe นะครับ ชื่ออะไรดีนะ WPS แล้วกันนะครับ เป็นตัวนี้นะครับ แล้วกด create นะครับ เราสามารถใช้ชื่อตัวนี้เป็น keyword ก็ได้นะครับ หรือว่าจะจดเป็นเว็บตรงๆเลยก็ได้นะครับ โอเค อันนี้ก็บอกว่าเสร็จแล้วนะครับ wps.besiframe.com นะครับ เสร็จแล้วกด go back เลยนะครับ หรือกดตรง home นี้ก็ได้นะครับ เราจะมาดูในส่วนของการ install WordPress กันต่อนะครับ โอเค มาหน้านี้แล้วนะครับ ให้เราเลื่อนลงมานะครับ เรื่อยๆเลย แล้วก็มาที่ Quick Install นะครับ กดตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเลื่อนลงมาแล้วก็กด install WordPress ก็ได้นะครับ แล้วก็เลือก install WordPress นะครับ อย่างอันเนี้ยผมเลือกที่จะ install ไว้ที่ subdomain ของ WP นะครับ wps.besiframe.com นะครับ โอเค เราใส่ admin นะครับ อันนี้แนะนำให้ใส่ให้ถูกต้องนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราลืมรหัสผ่านเนี่ยเขาจะได้ส่งมาให้นะครับ โอเค admin user ก็คือ admin นะครับ จะเปลี่ยนเป็นอันอื่นก็ได้นะครับ อันนี้ก็คือชื่อนามสกุลจริงนะครับ โอเค กด install เลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นแถบ process นะครับ ถ้าสมมุติว่าเขาดำเนินการ ติดตั้งให้เราเรียบร้อยแล้ว ก็ตรงนี้จะแสดงสถานะมานะครับ ว่าเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวอันนี้ก็ดูไปทั้ง password เลย อันนี้บอกเสร็จแล้วนะครับ เรียบร้อย โอเค นี่นะครับ password ให้เรา copy ไว้นะครับ แล้วก็ไปลองล็อกอินดูนะครับ นี่เห็นไหมครับ เขาจะคลิกลิงก์มาที่นี่เลย wps.besiframe.com นะครับ wp login นะครับ username ก็คือ admin นะครับ password ก็คืออันตะกี้นะครับของเรา กด login นะครับ remember ไว้ก็ได้นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะสอนในส่วนของการตั้งค่าธีมต่อไปเลยนะครับ แต่ว่าจะแยกเป็น 2 วิดีโอ เพราะว่าส่วนของธีมเนี่ยจะค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับ เพื่อนๆจะได้ทำด้วยกันได้นะครับ แล้วก็ถือเป็นการทบทวนไปด้วย อันนี้ในส่วนของการ install นะครับ ลอง login ดู โอเค เว็บของเราเรียบร้อยแล้วนะครับดำเนินการติดตั้งแล้ว โอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเว็บเปล่าๆ plain ๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูเว็บไซต์ของเรานะครับ อย่าลืมนะครับก็คือคลิกขวานะครับ Open in New Tab นะครับ จะได้เห็นความแตกต่างนะครับ ระหว่างหน้าแอดมินกับหน้าเว็บไซต์จริงๆของเรานะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นหน้าหลักปกตินะครับ ซึ่งยังไม่มีการตกแต่งใดๆนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ ก็คือเดี๋ยวผมจะมาแนะนำในส่วนของธีมกันนะครับ ว่าจะติดตั้งยังไงนะครับ แล้วก็มีการตั้งค่ายังไงทำไปด้วยกันนะครับ ใครที่มีไฟล์อยู่แล้วนะครับ ก็ลองเปิดมาแล้วก็ลองทำดูได้เลยนะครับ ติดตามกันต่อนะครับ ขอบคุณครับ